และสาวน้อยคนสุดท้ายในวันนี้กับรายการ TheFinalist น้องหลิน V7 สาวมั่นคนนี้จากโรงเรียนสารวิทยาเธอคว้าเหรียญทองจากกีฬาว่ายน้ำมาแล้วมากมายค่ะ
เราเลือก โรงเรียน สารวิทยาค่ะ น้องหลินนะคะ
ค่ะพ่อของหลินนะคะก็เป็นทหารอากาศค่ะคุณแม่เป็นแม่บ้านเลี้ยงดูลูกค่ะ ครั้งหนึ่งตอนเด็กๆอะค่ะคุณแม่เคยไปดูดวงมาแล้วก็หมอดูบอกว่าหลินจะมีอุบัติเหตุทางน้ำแม่เลยตัดสินใจให้หลินเนี่ยไปฝึกว่ายน้ำไปเรียนว่ายน้ำแต่ฝึกไปฝึกมาก็กลายมาเป็นนักว่ายน้ำเลย ไม่ชอบเลย ค่อนข้างเกลียดด้วยซ้ำที่แบบจะว่ายน้ำไม่ได้อยากว่ายเลยเพราะกลัวน้ำด้วยแล้วก็แบบมันเหนื่อยอะต้องซ้อมทุกวันมันแบบหนักมากจริงๆอะ แต่ว่าด้วยความที่หลินเนี่ยเป็นคนที่แบบตั้งใจไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอะถึงจะไม่ชอบหลินก็จะตั้งใจทำอะค่ะจึงทำให้หลินเนี่ยไปแข่งที่ไหนก็ได้เหรียญมาเยอะมากแล้วก็ถ้วยเต็มบ้านเลยค่ะ หลินก็ได้มีโอกาสไปเรียนร้องเพลงค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยตามพี่ชายไปเรียนไปเรียนมาก็รู้สึกว่าเราชอบเพราะรู้สึกเหมือนแบบคนเริ่มชมอะว่าเราร้องดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยคิดว่าเราก็ร้องดีเราก็เลยชอบขึ้นมาค่ะ กลับมาคราวนี้เพื่อมาทวงความฝันคืน สู่ความฝันในชื่นใจ ยาวนานค่ะก็หลังจากที่ได้เรียนก็เลยทำให้รู้ว่าเนี่ยแหละสิ่งที่แบบฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเริ่มไปประกวดร้องเพลงแล้วก็มีชนะบ้างแพ้บ้างแต่ว่าก็ส่วนใหญ่จะเข้ารอบค่ะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับชนะแต่ก็ถือว่า รู้สึกว่าเราสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราชอบอะค่ะ หลินดู True Academy Fantasia มาตั้งแต่ซีซั่นแรกเลย ปีที่แล้วนะคะเป็นซีซั่น7ค่ะ ก็คือได้เป็น1ใน100คนจนปีเนี้ยปีซีซั่น8เนี้ยนะคะก็ได้มาเป็นตัวแทนสถาบันที่เข้าไปเป็น1ใน24คนนะคะก็ ดีใจจริงๆอะค่ะมันเหมือนแบบเฮ้ยเราจะมีวีเป็นของตัวเองแล้วอะอะไรมันจะตื่นเต้นขนาดนี้ ความใฝ่ฝันของหลินคือการร้องเพลงหลินได้เข้ามาแล้วหลินก็จะตั้งใจทำให้มากที่สุดอะค่ะให้คุณพ่อคุณแม่ให้ตัวเองให้โรงเรียนให้ทุกคนให้แฟนคลับภูมิใจกับหลินนะคะ